มี FC บางท่านนะครับผม ถามมาว่า ช่องของบัตรราชนะครับผมปิดยอดกฐินหรือยังนะครับ เรายังรับนะครับผมเรายังรับจนถึงวันที่ 16 นะครับผม ติดต่อทางควาญรักมานะครับผม
ติดต่อมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากมาร่วมแห่บุญกฐินกับซุ้มท่าทรายนะคะ ถ้าเกิดอยากขี่ช้าง เราก็จะจัดเตรียมช้างไว้ให้นะคะ
ครับผม ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้เราพามาดูพังน้องส้มนะคะ กับ ช่วงที่ฝนตกนะคะ ตกดินๆนะคะ น้องส้มก็สปาโคลนเต็มที่เลยนะคะ นี้เรามารอแห่งานอยู่ที่วัดนะคะ วันนี้น้องส้มเป็นเด็กวัดมาพักอยู่ที่วัดนะคะ คันแล้วค่ะ น้องส้มคันแล้ว ควาญรักนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม อยู่กับน้องส้มนะครับ ตอน นี้นะครับผมเราอยู่ที่ จังหวัด มหาสารคามนะครับ อำเภอวาปีปทุมนะครับผม พายุเข้านะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ช้างเรา ก็ต้องผูกไว้นะครับ ให้หญ้าให้อาหารนะครับผม ให้เต็มที่นะครับผม ตอนนี้ก็เล่นโคลนนะครับ เต็มตัวนะครับน้องส้ม ตอนนี้ทาง ช้างของเรานะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ สามเชือกนะครับ <laughs> ดูน้องส้มทำอะไรนะครับผม ดมกลิ่นนะครับ อยากจุ๊บวะเนี่ยน้องส้มเนี่ย นี่ครับ สาวสวยน่ารักนะครับผม อ้าวส้ม นะครับดูอยากทักทายนะครับ
<laughs> อยากทักทายควาญรักนะคะ
โอ้ครับ ดมกลิ่นนะครับ ดมกลิ่นนะครับโอ้ย เป่าอีกนะครับ
<laughs>
น้องส้ม น้องส้มอยากเล่นนะครับ อ๋อ สาวสวยนะครับผม ครับก็ ควาญรักนะครับผมก็ขออนุญาตบอกบุญนะครับผม FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม พอดีนะครับผม อ๋อ นี่ครับ
<laughs> อยากหยอกแล้วค่ะควาญรัก
โอ้น้องส้มนี่ไม่ไหวเลยครับ พอดีนะครับผม ทางบ้านทลาดนะครับผมจะมี บุญกฐินนะครับ ในวันที่16 17นะครับผม ก็เราก็จะนำช้างนะครับ ไปร่วมแห่นะครับ วันที่16นะครับ เพื่อไปทอดกฐินให้ทางวัดทลาดนะครับผม รายได้ที่ได้มานะครับ เราก็ สมทบเข้าทางวัดนะครับ เพื่อสร้างอุโบสถ ให้กับวัดท่าลาดนะครับผม ก็ฝากถึงนะครับผม FC นะครับ ท่านใดนะครับผมที่อยากร่วมสมทบนะครับ ทำบุญ สร้างอุโบสถนะครับ กับชาวช้างซุ้มท่าทรายนะครับ และช้างวัฒนธรรมบ้านท่าลาดนะครับ และชาวบ้านบ้านท่าลาดนะครับผม ครับก็ add ไลน์นะครับผม add ไลน์มา ที่ ควาญรักนะครับผม และก็เบอร์โทรนะครับผม ผมจะปักหมุดไว้ที่ คอมเมนต์นะครับผม หรือข้อความนะครับ ก็ฝาก FC ที่ใจบุญทุกท่านนะครับ ให้เข้ามาร่วมนะครับผม สมทบนะครับ ช่วยเหลือทางสังคมและหมู่บ้านนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็ชมน้องส้มต่อนะครับผม
ค่ะ FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกฐินกับซุ้มท่าทรายนะคะ ก็ร่วมกันได้นะคะ ซุ้มท่าทรายก็จะร่วมแห่ ขบวนกฐินวันที่ 16 นะคะ ส่วนวันที่ 17 ซุ้มท่าทรายจะติดงานกันนะคะ ก็เลยต้องร่วมแห่ก่อนนะคะ แต่ทางชาวบ้านเขาก็จะแห่กันวันที่ 17 นะคะ แต่ทางซุ้มเราก็ขอแห่ก่อนเพราะว่ามีภารกิจนะคะ ติดงานนะคะ ดูควาญรักไปแกล้งน้องส้ม ติดงานค่ะ
อ๋อครับมีอีกเรื่องนะครับผม มี FC บางท่านนะครับผม ถามมาว่า ช่องของบันทราชนะครับผมปิดยอดกฐินหรือยังนะครับ เรายังรับนะครับผมเรายังรับจนถึงวันที่ 16 นะครับผม ครับ เดี๋ยววันที่16เราก็จะได้นำเอาไปทอดนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับยังไม่ได้ปิดยอดนะครับผม
เรายังไม่ได้ปิดยอดนะคะ เราก็ จะรอ FC ที่อยากร่วมสมทบนะคะ จนถึงวันที่16นะคะ เราจะเริ่ม แห่กันช่วงบ่ายใช่ไหมควาญรัก
ครับ
ช่วงบ่ายก็คือถ้า FC ท่านใดสะดวกตอนเช้าก็ ยังได้นะคะ ตอนเช้าของวันที่ 16
ก็ FC ท่านใดนะครับผมที่อยากมาร่วมงานนะครับผมทอดกฐินนะครับก็มาได้นะครับอยากมาเยี่ยมน้องๆช้าง ถือโอกาสมาก็มาได้ครับผม ติดต่อทางควาญรักมานะครับผม
ติดต่อมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากมาร่วมแห่บุญกฐินกับซุ้มท่าทรายนะคะ ถ้าเกิดอยากขี่ช้าง เราก็จะจัดเตรียมช้างไว้ให้นะคะ
ครับผมก็ขอให้ FC แจ้งนะครับผมถ้าจะมาก็แจ้งไว้นะครับ เราก็จะเตรียมช้างไว้ให้นะครับผม
เพราะว่าช้างของเราเยอะใช่ไหมคะควาญรัก
ครับผม
แต่ถ้าไม่มีคนขี่เราก็จะไม่ได้ใส่แหง่งใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
บางครั้งนะครับช้างเราหลายเชือกนะครับบางครั้งก็ถ้าไม่มีคนขี่เราก็จะไม่ใส่แหย่งนะครับผมแต่งชุด เอาสวยๆหล่อๆนะครับผม
ค่ะแต่งแต่ชุด
แล้วก็ เชือกไหนที่ ถือ ต้นกฐินเราก็จะให้ใส่แหย่งนะครับผม ทาง ตัวไหนที่ ไม่ได้ขึ้นกฐินเราก็จะแต่งชุดธรรมดานะครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้า FC อยากเข้ามาร่วมก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เราจะจัดเตรียมช้างไว้ให้เลยนะคะ เราจะแห่ช่วงบ่ายของวันที่16ค่ะ
น้องส้ม น้องส้มเอาแล้วครับน้องส้ม
น้องส้มทำอะไรคะ <laughs>
น้องส้มเอาแล้วครับ ทำลายแล้วครับน้องส้มนะ เอาแล้วครับ ฟันไปไหนเนาะ
น้องส้มบอกว่ามันเกะกะ เดี๋ยวส้มจะเก็บให้นะคะ
ควานตาครับผมควานตา ไปไหนเนาะ น้องส้มเล่นเตียงแล้วนี่ เดี๋ยวดูนะครับควานรักจะไปยกออกนะครับผม เขาจะยอมไหมนะครับ
<laughs>
เพราะว่าเขาไม่ค่อยยอมนะครับน้องส้ม
น้องส้มจะยอม
ส้ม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 
เดี๋ยวควานรักจะเอาออกนะคะ
ส้มปะ ปลาส้มปลาส้ม
นึกว่าจะแย่งควานรักนะคะ ไม่แย่งนะคะ น้องส้มคงจะบอกว่ามันเกะกะเอาออกไปหน่อยควานรัก ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆนะคะ
พื้นที่ก็จะแฉะหน่อยนะครับผม เวลาเรามาอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพายุ ก็สงสัยว่าอีกหลายลูกนะครับผม ถ้าเวลา เรา มาอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องหาอาหารให้เขากิน ตลอดนะครับ ไม่เคยขาดนะครับผม เพราะว่าเราต้องดูแล เขาด้วยนะครับผม ครับก็ฝาก FC นะครับผม ช่องสีดอขุนเงินนะครับ ฝากบุญกฐินด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากช่องด้วยนะครับผม ช่องสีดอขุนเงินนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับผม สวัสดีครับ